แบรนด์ดังไม่เอาไว้ ประกาศถอดบิว-จักรพันธ์เป็นพรีเซนเตอร์ ถืออีกเป็นอีกประเด็นที่กำลังร้อนแรงสุดๆในตอนนี้เลยนะคะ จากกรณีของนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายเรื่องดัง บิว-จักรพันธ์พุทธา ซึ่งถูกอดีตแฟนสาวออกมาแฉเรื่องทำร้ายร่างกายและคบซ้อน ทำให้ในทวิตเตอร์มีหลายคนพูดถึง และติดแฮชแท็กบิวทำร้ายผู้หญิง ที่มีชาวเน็ตทวิตถึงกว่า สิบสาม หนึ่งจุดสาม ล้านครั้ง ส่งผลให้แบรนด์ต่างๆที่บิวเป็นพรีเซนเตอร์ เริ่มถอดบิวออกแล้ว ล่าสุดวันนี้ แบรนด์ดังได้ออกมาเผยข้อมูลว่า แบรนด์ อีจิบรา ขอเรียนแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าทางแบรนด์ได้มีการประชุม และหาข้อสรุปจากประเด็นที่เกิดขึ้นกับบริษัททางแบรนด์จึงขอยุติบทบาทการเป็นพรีเซนเตอร์ของคุณจักรพันธ์พุทธาตามเงื่อนไขข้อตกลงของบริษัทนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมาตลอด ถึงจะเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่ก็มีผลกับงานที่รับนะคะ เพราะว่าทางบริษัทอาจจะมองเห็นถึงความรับผิดชอบอะไรบางอย่างในตัวของนักแสดงหนุ่มนั่นเองค่ะ